กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ MaDeS Channel อีกเช่นเคย วันนี้ก็อยู่กับเกม Sword of Convallaria นะครับ หรือ เอส โอ ซี นั่นเอง วันนี้ MaDeS จะมาแนะนำทีมนะครับ สีทองแล้วก็สีเงินทองแดงคือได้ใช้ในดันทาโร่ที่เป็นดันของวันนี้นะก็คือทาโร่สองนะครับ ใช้ได้ตั้งแต่ stage หนึ่งถึง stage แปดได้เลยนะครับเออเยี่ยมมากเลยนะ เรามาดูกันดีกว่าว่า MaDeS ใช้ตัวอะไรบ้างนะครับ ไป ไปกัน อ่ะโอเคมาอยู่กับที่หน้าตัวละครนะครับ เดี๋ยว MaDeS จะแนะนำตัว tank ตัว damage ตัว support ที่ MaDeS เล่นในรอบรอบนี้นะครับ เพราะเราต้องมีตัวแท้งด้วยในการรับ damage จากไอตัวหุ่นยนต์นะครับ เพราะว่าเขาตีแรงมากเลยนั่นเอง โอเคมากันที่ตัวแรกนะครับ ก็คือตัวแท้งที่ผมเล่น Suppression นะครับ ตัวนี้ผมเอามา tank บอสส่วนใหญ่นะครับ ก็อาจจะไม่ได้เน้น damage อะไรนักนะครับสำหรับตัวนี้อ่า skill ที่ผมใช้นะครับ ถ้าเป็น อาร์ เค ตีธรรมดาผมแนะนำอันนี้นะครับ เมื่อเวลาเขาสวนไปเนี่ย เขาจะได้พลังงานหนึ่งหน่วยด้วยนะครับ เราไม่ต้องสนใจ damage นะ ให้เราสนใจพลังงานซะมากกว่าครับ เพราะได้พลังงานกลับมา มันทำให้เราใช้เดโวการ์ดได้บ่อยๆครับ แล้วก็ skill ที่ผมใช้นะครับ skill reaction ก็จะเป็น Defense นะครับ ก็คือจะกัน damage เวทนะครับ ก็คือลด damage นั่นเอง damage เวท สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราจะมีไอตัวที่เป็นเหมือนเสาหอคอยครับ แล้วก็ลูกน้องมันยิงมา มันยิงเป็นเวทนะครับ มันแรงอยู่เหมือนกัน ตรงนี้ก็ช่วยได้ครับ อ่า แล้วก็ดู skill ต่อมา skill นี้ครับจะลดความเสียหายนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ เลย stack ได้สูงสุดนะครับ สาม ครั้งนะครับ เอฟเฟกต์นี้ไม่สามารถลบล้างได้นะครับ นอกจากนี้ยังฟื้นฟู หนึ่ง พลังงานหากตัวละครมีการเพิ่มในส่วนของ buff ที่เขาบอกไปกันนะครับ เมื่อสิ้นสุดแต่ละ turn ครับ อ่า ไม่สามารถล้างได้ด้วยนะ buff เนี้ย ต่อมานะครับ skill ที่ผมใช้ก็คือเดโวกาตรงนี้นะ skill นี้ก็จะลบล้าง debuff สาม อันนะครับ แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และได้รับ buff ที่เป็น P-Def M-Def นะครับ ขั้นสอง อ่ะเดี๋ยวผมกดคลิกให้ดู จะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าตัวละครฝั่งเรานะครับ ในพันธมิตรที่อยู่ในระยะ สอง ช่องนะครับ ก็จะได้รับเอฟเฟกต์อันหนึ่งครับ เอฟเฟกต์อันเนี้ยมันเหมือนกับว่าผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นในเรื่องของการ intercept หรือเปล่านะมันอาจจะเป็นสายฟ้าลงนะถ้าที่ผมเข้าใจครับ อ่ะ อีก skill หนึ่งที่ผมใช้นะครับ อ่ะ เป็น skill นี้เลย ผมเอา skill นี้นะครับมาลด เอ ที เค มอนนะครับ ในระยะ สาม ช่องตรงนี้เลยที่เขาบอกนะ ซึ่งลดได้มากสุดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะเป็นขั้นสองนะ แล้วก็เวลาของ buff อยู่ที่ สอง turn ครับ อ่า นี่คือตัวแทงของผมนะ แล้วก็มาดูที่ skill passive ครับ Magic Suppression นะครับ ลดความเสียหายเวทนะครับที่ได้รับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนที่จะทำการโจมตีนะครับ โดยศัตรูภายในระยะ สาม ช่องรอบๆตัวเนี่ย ด้านหน้านะครับ เขาจะแจกเหมือนเป็นอารมณ์เหมือนสายฟ้า เพราะที่ผมเข้าใจเนี่ยเป็นสายฟ้าเท่ากับ อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ M-Def นะครับ อ่ะ อันนี้คือตัวแทงของผมเลยนะครับ ของที่ใช้นะครับ อันนี้คือของที่ดีที่สุดของเขาเลย เมื่อถูกโจมตี def จะเพิ่มขึ้นนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การโจมตีครั้งต่อไป จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเขาโดนตีนะ เขาจะเพิ่ม def ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่ตัวเนี้ยผมไม่ ไม่มีเวลาบอกนะว่ากี่ turn เนาะ อืม ผมเข้าใจว่ามันเพิ่ม ยี่สิบ ถาวรไปเลย อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่า ถ้าเราไม่มีหอกนี้สามารถใส่หอกนี้ก็ได้ครับ อันนี้ก็จะเพิ่ม เอช พี หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วจะได้ เอ่อ เมื่อโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับ ก็จะได้รับโบนัส เอ ที เค และ def สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ใช้อันนี้ก็ได้ครับ หรือจะใช้อันนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ถ้าไม่มีก็ใส่เป็นหอก เอช พี สีทองก็ได้ครับ แต่ว่าตีบวกสักประมาณ สี่สิบ ได้นะ ต้องตีประมาณ สี่สิบ ครับ อย่างน้อยเราได้ในเรื่องของเกราะ แล้วก็ Max เอช พี ด้วยนะครับ จะได้ยืนได้ ของต่อมานะครับ ก็เป็น Cooling Powder ได้เลย หรือถ้าเราไม่มีก็ใส่ที่อื่นได้ เพราะว่าด่านเนี้ยบอสไม่ได้มีห้ามฮิลไม่ได้มีอะไรนะครับ แต่ผมใส่มาเพราะว่ามันได้ stack เยอะครับ ถ้าเราไม่มีอันนี้เราสามารถใส่พวกกันกายภาพได้นะครับ อ่ะใส่เสื้ออันนี้ได้ หรือจะใส่เป็นลด damage ตรงนี้ก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าใส่เป็นกันกายภาพหรือกันเวทก็ได้นะครับ ไม่ติดเลย เหรียญตาผมแนะนำชิ้นเดียวเลยครับ Silence of the Hermit นะครับ ก็คือลดความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เข้ามา ค่าที่หานะครับ ก็จะเป็นจะเป็นพวก P Def M Def เอช พี ได้เลยครับ แต่ว่าผมไม่มีครับ ผมเลยมาเอาค่าที่ สี่ แทน ก็คือมีลด damage เพิ่มเติมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ รวมกับที่อยู่ตรงหน้าเหรียญตานะครับ ก็คือจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ผมแนะนำอันนี้อันเดียวนะครับ อันนี้คือตัวแท้งของเรานะครับ อ่า ยืนหนาๆนะ อ่ะ ตัวต่อมานะครับมาเป็นตัว heal ตัว heal ผมเล่น สอง ตัวนะครับ แล้วตัว damage สอง ตัว ตัวแท้งหนึ่งตัว ตัว heal ของผมก็จะเป็น Angel ครับ อ่า Angel นะ อ่ะ มาดูกันที่สกิล passive นะครับ สกิล passive ชื่อว่า Angel นะครับ ได้รับผลของการรักษาเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากรักษาพันธมิตรนะครับ เขาจะมอบ buff นะครับ buff เป็น buff สุ่มนะ อ่า buff ที่อยู่ในนี้นะครับ อ่า สุ่ม สาม อันนะ ให้แก่เป้าหมายเป็นเวลา สอง turn ครับผม จริงๆ สกิลที่เป็น basic อะครับ จะเป็นสกิลซ้ายหรือขวาก็ได้ครับ ดีหมดเลยนะ อันนี้ผมเอามาล้าง buff เฉยๆนะ อืม ดีทั้งคู่เลยครับ สกิล Reaction ครับผม อ่า เมื่อโดนโจมตีครับ ด้วยการโจมตีเป้าหมายเดียว ความเสียหายที่จะได้รับจะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์นี้สามารถใช้งานได้หนึ่งครั้งต่อรอบนะครับ ก็คือ per turn นั่นเอง อ่ะ สกิลต่อมานะครับ สกิลนี้จะได้รับ อ่า stack หนึ่ง stack นะครับ stack ตรงนี้ก็คือจะลดความเสียหาย แปดเปอร์เซ็นต์ stack ได้มากสุด สาม ครั้ง เป็นสกิลเดียวกับ Suppression นะครับที่เราเล่นไป แล้วก็มีในเรื่องของ buff เนี้ยไม่สามารถ dispel ได้ นอกจากนี้ยังฟื้นฟู หนึ่ง เอ็น อาร์ นะครับ ก็คือ หนึ่ง พลังงาน แล้วก็มาดูที่ Healing นะครับ Light of Healing นั่นเอง สกิลนี้ก็รักษาพันธมิตรนะครับที่อยู่ใน สอง ช่องรอบๆ เป้าหมายนะครับที่เราเลือกไปนั่นเอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็ม เอ ที เค ครับ เอ็ม เอ ที เค ของเรานะก็คือ Angel ครับ แล้วก็ล้าง debuff ด้วย หนึ่ง อันนะ อันนี้คือสกิลที่ผมใช้ แล้วก็สกิลต่อมาเป็น Healing Spell นะครับ ก็คือตรงนี้ก็คือเป็น Heal แบบเป้าเดี่ยวนะ หนึ่ง target ด้วย เอ็ม เอ ที เค ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วลบล้าง debuff นะครับ หนึ่ง debuff นั่นเองให้กับ target ที่เราเลือกไป อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัว heal ตัวแรกของผมนะ ผมจะไม่ได้ใส่กันเวทนะครับ ผมคิดว่าเราต้อง heal บ่อยๆยืนให้ได้ครับ มาดูของสวมใส่ครับ ของสวมใส่ก็ใส่เป็นคิวบิดได้เลย อันนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิด หนึ่ง ดาวอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ก็เล่นได้นะครับนั่นมีเรื่องของการ Dispel Buff ด้วยนะ ถ้าไม่มีอันนี้คุณสามารถใส่เป็นกระทา Battle Pass ได้ครับผม เลือดไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เลือดไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะรีพลังงานสองหน่วยนะครับให้กับตัวเองนั่นเอง แล้วก็ถ้าไม่มีก็ใส่เป็น Ink Totem ได้ครับ Healing Effect เพิ่มขึ้นนะ ถ้า ห้า ดาวอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็ heal แรงขึ้น ตีบวกนี่ผมแนะนำว่าตีสักประมาณ สี่สิบ แล้วกัน ถ้าตี ห้าสิบ ได้ก็ดีครับผม ถ้าเป็นสีสีรุ้งนะ ถ้าสีทอง สี่สิบ ก็ได้ครับ ไม่เป็นไร จะได้ประหยัดทรัพยากรนะ ถ้าไม่มีก็อันนี้ก็ได้ครับ เอช พี อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ ก็รีพลังงานได้เหมือนกัน ส่วนของป้องกันเนี่ย มันใส่ได้หลายอย่างมากเลยนะตัวเนี้ย คือจะกัน damage ระยะไกลก็ได้ หรือจะใส่เสื้อกันลด damage ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใส่เป็นกันกายภาพก็ได้เช่นกัน หรือจะใส่เป็นชิ้นนี้ก็ได้ครับ Mystery นะ อันนี้ก็ได้เช่นกัน ไม่ติดเลย ของป้องกันนะ ขอแค่ตีบวก สี่สิบ นะครับ ตีบวก สี่สิบ ส่วนเลนตานะครับ ผมแนะนำอันนี้ละกัน อันนี้อันหนึ่ง และเดี๋ยวอีกอันหนึ่งก็เป็นลดความเสียหายนะ อันนี้ก็คือ Mercy นะครับ Mercy เนี่ยเอาไว้ Healing เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะว่าเราโดนมอนตีแรงอยู่ ค่าที่หานะครับก็คือ เอ็ม เอ ที เค เอ็ม เอ พี Def ได้หมดเลยครับผม ถ้าติดช่อง สี่ ตรงนี้มาด้วยก็ดีมากครับ Healing เพิ่มขึ้นนะ เออ แล้วก็ได้เรื่องของเอฟเฟกต์ข้างล่างนี้ด้วยครับ ดีนะครับ ถ้าไม่มีเราก็ใส่เป็น Silence of the Hermit ก็ได้นะครับ ก็คือลดลดความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็หาค่าพวกนี้เป็น เอ็ม ที เค เหมือนกันเลย เราจะได้ heal แรงๆนะครับ ตีบวกเหรียญต้าเนี่ย ห้าสิบ ก็พอแล้วครับ ห้าสิบ ก็ไหวแล้วนะ จากที่ผมเล่น มาดูตัว heal ตัวต่อไปนะครับที่ผมใช้ก็คือไนติงเกลครับผม นี่น้องไนติงเกลนะ มาดูกันที่ skill นะครับ passive เอ้ยลดความเสียหายที่เป็น เอ โอ อี ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หากพันธมิตรอยู่ภายในระยะ หก ช่องนะครับ เออ และแถมเพิ่ม Movement ให้กับไม่แน่ใจว่าตัวละครเขาหรือเปล่านะครับ ก็คือ สอง ช่องแล้วก็ speed อีก ร้อยห้าสิบ อืม เมื่อเริ่ม turn ซี ดี ของก็คือ cooldown นะ cooldown ของ all skill น่าจะเป็นตัวเขาเองนะครับ ลดหนึ่ง หนึ่ง turn นะครับ ก็เยี่ยมนะครับตัวนี้ ส่วน skill ตีธรรมดาบอกว่าแนะนำ skill นี้นะครับ เมื่อเราตีไปแล้วอ่ะ turn ต่อไปเราจะ heal แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ เป็นเวลา สอง turn เลย อ่ะ skill นี้ก็เหมือน Angel นะครับ ไม่ได้มีอะไร อ่ะ skill นี้ครับก็ skill ผ้าพันแผลนะ ก็คือ skill นี้ดีหนึ่งอย่างก็คือไม่ใช้ call พลังงานครับ แต่ว่า cooldown สาม turn นะครับ ก็จะ healing single นะครับ เรา heal ตัวนั้นตัวเดียวนะ แล้วก็จะได้ heal สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะ skill ต่อมาที่ดีมากๆ skill หนึ่งนะครับ ที่ผมใช้บ่อยมากๆเลย โอเค จะทำการรักษาเป้าหมายทันทีด้วย เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ แล้วมอบ buff ฟื้นฟูนะครับ Recovery ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หลังจบ turn นะครับ ก็จะได้ heal ตรงนี้ด้วย แล้วก็ลดความเสียหายขั้น สาม นะครับ Damage Reduction ขั้น สาม ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ คือเยี่ยมมากๆ skill นี้ ลด damage ได้สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ ตรงนี้ที่เขาบอกก็คือเป็นเวลา สาม turn นะครับ ทำให้ตัวแท้งเรายืนได้ หรือจะเป็นตัวอื่นนะครับ ที่เราแปะไป ไอ้ skill นี้ผมใช้เลยก็คือเป็น heal เดี่ยวนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะ อืมเอาน้องมา heal ช่วยแล้วก็มีเรื่องของการลด damage นะ แค่นี้เราก็ไหวแล้วครับคาถาใส่เป็นคาถา Battle Pass ได้นะครับ หรือจะใส่เป็น Ink Totem ก็ได้เช่นกันนะครับ ตีบวก สี่สิบ ขึ้นไปก็โอเคแล้วนะครับ มีรีพลังงานตรงนี้ไปด้วยแต่มันโอกาส สี่สิบไง จริงใส่อันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ได้ อ่ะของป้องกันใส่เป็นหมวกแฟนซีได้เลยครับ ถ้าไม่มีผมแนะนำว่าใส่ขวดม่วงได้เราเอามาปา debuff ได้นะครับ อ่าปา debuff ใส่ศัตรูก็ได้เช่นกัน ส่วนเหรียญตาผมแนะนำอันเดียวครับ The World นะ The World นี่คือทำให้พลังงานของ Nightingale พอใช้ตลอดเลยครับ ถึงเป็นข้อดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับเหรียญตาอันนี้ที่เหมาะกับน้องนะ ค่าที่หาเนี่ยผมมองว่าหาที่เป็น M Def P Def แล้วก็เอ่อ เอช พี ได้เลย เพราะว่า skill น้องมันจะไม่ค่อยมีในเรื่องของ M เอ ที เค ที่แบบว่าต้อง heal ตาม เอ ที เค นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งเราหาพลังป้องกัน Max เอช พี ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับทุกอย่าง แล้วก็ถ้าเราติด skill ที่ สี่ มาด้วยอันนี้ก็คือแบบโอ้ skill แบบโคตรดีครับ skill ที่ สี่ เนี่ยคือจะลด cooldown นะครับ Active skill ที่เราใช้ไปแล้วนะครับ เมื่อไม่ได้ใช้ทักษะใดๆก็จะลดตรงนี้ด้วยหนึ่ง turn นะครับ อ่ะตัว heal สองตัวเรามีแล้วนะ เรามีตัวแทงแล้วหนึ่งถ้าว่าเราขาด สอง ตัวใช่ไหมครับ ตัวที่เป็น damage สองตัว ทุกคนต้องคาดไม่ถึงแน่ๆเลย ตัว damage ของเราตัวแรกนะครับ ก็คือ Ice Piece ครับผมแน่อันนี้คือตัว damage ที่แรงมากๆนะครับ ไม่ใช่แค่เป็นตัวแบบว่าแจก debuff นะ อ่ะ มาดูกันที่ skill Ice of Century นะครับนะ skill นี้ก็เพิ่ม เอ็ม เอ ที เค นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อสิ้นสุด turn จะมอบ buff นะครับ P-Def ให้กับพันธมิตรแบบสุ่ม สอง คนภายในรัศมี สอง ช่องนะ ก็คือต้องยืนติดกันนะครับ โดยจะอยู่ได้ สอง turn นะครับ ดีนะ P-Def เนี่ยมอน P-Def ก็มีนะครับไอตัวนั้นอะตัวหุ่นยนต์อะ P-Def นะตีเป็นกายภาพก็ตีแรงอยู่นะครับ จริงๆ skill reaction เนี่ยคือจะเอา skill เดียอะไรก็ได้นะครับ ซ้ายขวาดีหมดเลย อันนี้ผมขอข้ามตรงนี้ไปนะ อ่ะ skill damage เราก็คือ Ice Land ครับผม Ice Land ตรงนี้ single damage หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับโอ้แรงมากนะ แล้วก็แจก debuff ในเรื่องของลด speed แล้วก็ลบ move หนึ่งด้วยนะครับ เป็นเวลา สอง turn แล้วก็อีก skill ที่ได้ใช้คือ Ice Cone นะครับ ก็เป็น damage เอ โอ อี นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเอาจริงๆแล้วผมไม่ได้ใช้ Ice Blast เลยนะครับ ถ้าไปดูในคลิปคือผมไม่ได้ใช้ Ice Blast เลย ถ้าให้ผมแนะนำ skill ที่จะมาแทน Ice Blast นะครับ จะเป็น skill นี้เลยที่ช่วยได้ดีมากทำให้คุณยืนได้นะครับ ผมแนะนำรอบนี้อาจจะไม่ได้ใช้ Ice Blast นะครับ จะใช้เป็น Field แทน Field ตรงนี้ลด damage เอ โอ อี ที่เข้ามานะครับ ในระยะ สาม ช่องนะครับ เรายืนติดกันกับเพื่อน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill นี้เยอะนะครับ เป็น skill เดียวกับน้องโมโมะเลย สามารถอัพได้นะครับ อัพแล้วทำให้คุณยืนได้นานๆเลยครับยืนสบาย ก็คือ Ice Blast ไม่ได้ใช้ครับ เอา skill ที่ผมบอกไปแทนได้เลยนะครับ มาดูกันที่ของสวมใส่นะครับ อาวุธเนี่ยผมแนะนำว่าเป็นชิ้นนี้ได้ก็คือไม้กวาดนะครับ ไม้กวาดนี้ข้อดีเยอะมากเลยนะ ไม้กวาดถ้าจะแบบอุ้ยใส่ได้หลายตัวนะ ก็คือจะเพิ่มความเสียหาย เอ โอ อี นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์หลังจากสร้างความเสียหายแล้วนะครับ จะโจมตีแบบ Active มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะสร้างสถานะนะเขาเรียกว่าสถานะอะไรนะ Life Loss อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ เอ็ม เอ ที เค บน target หนึ่ง turn นะครับ ถ้าไม่มีอันนี้ก็ใส่เป็นอันนี้ก็ได้เช่นกันครับ ได้ เอ็ม เอ ที เค เพิ่มนะ ก็ทำให้เราตีแรงครับ แต่ถ้าไม่มีอีก ผมว่าใส่เป็นพวกนี้ได้ครับ เพิ่ม damage single นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เลย Glancing Ox ได้นะครับ เพราะว่าเราจะใช้ damage จากไอซ์แลนด์เป็นหลักนะครับ ในรอบนี้เลย ส่วนของสวมใส่นะครับ ผมแนะนำเป็นขวดยา heal ก็ได้ครับ ขวดยา heal ที่ใช้ดีอยู่นะครับ หรือถ้าเราไม่มีจริงๆนะครับ เราไม่มีจริงๆ เราใส่เป็นหน้ากากกันเวทได้ครับ ทำให้เรายืนได้นะครับ เราอาจจะโดนยิงลำแสงได้เหมือนกัน หรือจะลด damage ระยะไกลก็ได้ครับเรียนต้า ผมแนะนำอันเดียวคืออันนี้นะครับ เพราะว่าเราจะเล่นเป็นตัว damage ที่ติดคีนะครับ แรงๆ สี่ห้าพัน ได้เลยนะครับแค่ไอซ์แลนด์นะ เรียนต้าก็เล่นเป็นคีครับ แล้วค่าที่หาก็จะเป็น เอ็ม เอ ที เค หลักๆเลยครับ หา เอ็ม เอ ที เค นะ ไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์หรือจะเป็นเลขดิบได้หมดเลย ถ้าช่องสี่ติดคี damage ได้ก็สวยครับผม ผมแนะนำอันเดียวนะครับสำหรับดันนี้ อ่า อันนี้คือตัว damage ตัวที่หนึ่ง โอเค เรามีทั้งหมดสี่ตัว เราขาดอีกตัวหนึ่งที่จะเอามาเล่นในรอบนี้นะ นั่นก็คือพี่อับบิสนั่นเอง โอ้ นักเวทที่เงียบงำนะ <laughs> เงียบงำตรงไหน <laughs> เล่นมุกโชว์ผู้ชมทางบ้านเนี่ย โอเค skill ภาวะซึมเศร้านะครับ ก็คือเพิ่ม เอ็ม เอ ที เค สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อสิ้นสุด turn เขาจะสุ่มล็อกศัตรูสองตัวนะครับ ในรัศมีนะครับ เหมือนอารมณ์เหมือน random buff อะครับ จะแปะ debuff นะครับ ระดับสองที่อยู่ในนี้นะ สุ่มแบบหนึ่งตัวด้วย เป็นเวลาสอง turn ครับ ก็จะได้ debuff ในนี้นะ ก็คือดีครับ เยี่ยม อ่ะ skill นี้ก็ดีมากนะครับ ในเรื่องของการใบ้ passive ผมเลยเลือกอันนี้มานะครับ อ่ะ skill Protection of Darkness นะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้จัก skill นี้นะ skill นี้ครับ เมื่อถูกโจมตีด้วยการโจมตี damage ที่ได้รับเข้ามานะครับ จะลดความเสียหายลง แปดเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะถูกโจมตีนะครับ คือเหมือนอารมณ์ว่าทุกๆ debuff ที่มีต่อผู้โจมตีนะ ก็คืออีกฝ่ายโจมตีมาถ้าเขามี debuff ด้วย จะลดความเสียหายที่ได้รับเพิ่มเติมอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดอยู่ที่ สามสิบ นะครับ ถ้าผมแปลผิดขออภัยนะครับ อันที่ผมเข้าใจนะ อ่ะ skill ต่อมาครับ โจมตีเป้าหมายเดี่ยว สร้างความเสียหาย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุ่มแจก debuff ระดับ สอง สอง อันนะครับ เป็นเวลา สอง turn ก็คือ debuff นี้เลย เอามาแปะ debuff นะครับ ดีมากเลย แล้วก็อีก skill หนึ่งครับ Dark Withering นะ ก็คือเอามาแจกเลือดไหล แล้วก็มีในเรื่องของการห้าม heal ด้วยครับ อ่า เป็นเวลา สอง turn นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็ม เอ ที เค นะ แล้วก็อีก skill หนึ่งครับ skill ที่ผมเอามาใช้เลยนะ ก็เอามาใบ้ที่เป็น Passive Skill อ่า Reaction Skill นะครับ เป็น Damage เอ โอ อี นะครับ เป็นเวลา สอง turn ครับ อันนี้คือตัว damage ของเราอีกตัวหนึ่ง ของที่ผมใช้ก็จะเป็นคาถาอันนี้เลยครับ เพิ่ม เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครมีไม้กวาดก็ใส่ไม้กวาดได้ หรือใส่เป็น Damage เอ โอ อี ตรงนี้ก็ได้เช่นกัน หรือจะใส่เป็น Glancing Ox ก็ได้เช่นกันครับ ขอแค่ตีบวกสัก สี่สิบ ขึ้นไปก็โอเคแล้วครับ ส่วนของที่เป็นของสวมใส่ของป้องกันผมแนะนำขวดยาม่วงเอาไว้แปะ debuff เพิ่มนะครับจะมีอีกตัวหนึ่งที่เราใส่เหมือนกันนะครับ อีกตัวนี้ก็ใส่ได้เหมือนกัน เอาไว้แจก debuff นะครับ ผมแนะนำสีทองอันนี้อันเดียวเลย ผมอาจจะยังไม่แนะนำอันอื่นนะครับ เพราะว่าอันนี้แจก debuff ดีมากนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็ใส่อันอื่นไปก่อนก็ได้ครับ อย่างเช่นพวกกันเวท สร้อยอันนี้ครับ random debuff ให้ตัวเองนะก็ได้เช่นกันครับ แต่ว่าผมใช้อันนี้นะตอนเล่น ส่วนเหรียญตาผมแนะนำอันเดียวเลยครับ พอดีเราจะเป็นสาย damage ที่แบบติดคีมันๆนะทุกคน ก็คือเราจะใส่เป็นเหรียญตาคีครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หาค่าที่หาก็คือ เอ็ม เอ ที เค นะครับ จะเป็นเปอร์เซ็นต์หรือเลขดิบก็ได้เช่นกัน ส่วนออฟที่สี่ ถ้าติดคี damage มาด้วยก็สวยครับผม ตีบวกห้าสิบก็พอครับเล่นได้นะ เป็นไง ตัว damage อาจจะแบบไม่คุ้นตาแต่ละคนนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันที่ talent ที่ผมใช้นะครับ ว่าผมใช้ talent อะไรบ้างนะ จริงๆ talent เนี่ยผมก็ มันอาจจะไม่ได้มีผลมากนะครับ แต่ว่ามันก็ช่วยได้นิดนึงละกัน อ่ะ talent แรกที่ผมใช้เลยก็คือ teleport นะครับ ก็คือระยะหกช่องนะ แถมมี heal ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย เราเอาไว้หนีนะครับ เอาไว้หนี แล้วก็ heal ตัวเองด้วย เออ อันนี้ก็ดีครับผม และอีกอันหนึ่งเลยที่ผมใช้นะครับ ก็เป็น ถังระเบิดนั่นเอง อัพไปเลเวลสามได้เลยนะครับ เพราะว่าใช้ได้สี่ครั้ง จำเป็นมากนะ แนะนำให้อัพนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูหน้าที่ผมเล่นกันเลยดีกว่าว่าผมผ่านยังไงนะครับ ชั้นนี้ที่เลเวลหกสิบนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆที่จะเล่นตั้งแต่ชั้นหนึ่งจนถึงทั้งแปดที่เป็นชั้นชั้นแปดเนี่ย ชั้นแปดเวลหกสิบอะ สามารถใช้ทีมนี้ผ่านได้เลยครับ ตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นแปดนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าผมเล่นยังไงนะครับ โอเค ขออนุญาตกดคูณหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็วางน้ำแข็งไปก่อนนะครับ ทำให้เขาเดินเข้ามาแบบช้านะครับ ไม่งั้นเขาจะตีเราแรงมาก แต่ตัวนี้อย่าไปสนใจไม่เป็นไรนะ มันพุ่งเข้ามาได้อยู่แล้วนะ อ่า แล้วก็ตีธรรมดาไปก่อนนะครับ อันนี้ผมก็ buff จะลดความเสียหายให้กับตัว ไอ พี นะครับ ดีมากนะ อ่า ก็ skill ไประเบิดนิดหน่อย อ่า วางน้ำแข็ง อันนี้เดโอกาสนะครับ จะลดความเสียหายด้วย แล้วก็ heal อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหมผมพยายาม heal แล้วแจก buff บ่อยๆ เพราะว่า Angel อ่ะ เวลาเรา heal นะครับ เขาจะสุ่มแจก debuff ด้วย ตัวที่เรา heal ไปนะ อืม ผมว่าข้อดีเยอะเลย นี่ครับ ข้อดีของตัวแทงเราเลย อ่า ถ้าคุณมีแบบว่าการ damage เอ โอ อี นะ ตัวแท้งคุณจะแบบ ถึกกว่านี้นะ เพราะว่า มันจะมีตัวที่ยิงระยะไกลเป็น เอ โอ อี อยู่ครับ ดูครับ สี่พันสามร้อย เลยนะ ไอ พี อะ damage ไม่ใช่น้อยๆนะครับ เอามาเล่น damage เนี่ย เออ อ่า heal แล้วก็ล้าง debuff ครับผม แต่อนาคตอาจจะมีทีมที่ดีกว่านี้นะครับ แต่ถ้าทีมตอนนี้ผมว่าทีมนี้ได้เลย ที่เป็น stage หนึ่งถึง stage แปดนะครับ แต่ไม่ได้ใช้โตลุงนะ คือเรายืนได้สบายครับ เพราะว่าเรามีสอง heal damage เราก็มีเป็นอาบิสกับ ไอ พี นี่คือไหวครับ ถือว่าช่วยได้เยอะเลยเนี่ยครับ แค่ skill เดียวก็ สองพัน กว่าแล้วครับ อันนี้ผมก็ลด เอ ที เค ไปนะครับ ทำให้ ตัวหุ่นยนต์ตีเราเข้าเบาครับ เนี่ยครับ skill นี้แรงนะครับ ถ้าเป็นไปได้ มี skill ของเอ่อ ไอ พี ที่เอามาลด damage เอ โอ อี นะ ผมอาจจะช่วยได้เยอะ อ่ะผมก็ปาขวดนะอืมปาขวดนะแกงปาขวดแล้วก็มา อ่ะเดโวไปครับ เขาต้องกลับไปเอา buff นะไอตัวนั้นนะเลยต้องถอยไปไง แล้ว buff โล่ของตัวหุ่นยนต์เนี่ยหนามากนะครับ เห็นไหมผมพยายามยืนชิดกัน เพราะมันได้เรื่อง buff นะครับ แล้วจะเห็นว่า Angel นี่คือพลังงานไม่เคยขาดเลยครับ เพราะว่าเราเลือก skill มานะครับ ในเรื่อง regen พลังงานหนึ่งหน่วยด้วย อ่า อันนี้ skill นี้คือจะลดความเสียหายให้ด้วยนะครับ ขั้นสามเลย ตัวแท้งเราก็คือยืนชิวๆเลยครับ อ่าลด เอ ที เค ไปครับผม พอโดนลด เอ ที เค เนี่ย เราก็โดนตีเจ็ดร้อยนะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปลดตัวเสาไง ตัวเสาก็เลยตีเป็นพันนะ เห็นไหม ตีแรงมากนะ ต้องระวังครับ อ่าปาขวดไป พยายามแจก debuff ให้ตัวเสานะ ตีเสามันตีแรงมากครับ อ่าลดความเสียหายให้อบิทครับผม แล้วก็ฮิว แค่นี้อบิทเราก็ยืนได้นะครับ ถ้าเราไม่ buff อย่างเงี้ย เราโดนลูกแก้วทีอบิทตายได้เลยนะครับ ผมพยายามใช้เดโวบ่อยๆ เพราะว่ามันช่วยในเรื่องลดความเสียหายด้วยนะ อืม แล้วก็ฮิวตัวเองด้วย เห็นไหมพลังงาน Angel นี่คือเหลือเฟือครับ พอมี skill อันนั้นมานะที่ผมอธิบายไป เนี่ยครับตัว damage เรา Ice Peach นะ ไม่ใช่ได้เล่นเลยนะครับ อ่ะเราค่อยๆทำ damage ไปเรื่อยๆนะ อ่ะ turn สิบห้านะครับจริงๆก็ ก็เกือบไม่ผ่านนะ แต่ว่าเราก็ทำได้ครับผม เราวางเสาด้วยนะครับ จะได้เพิ่ม damage ให้กับเพื่อนด้วยนะครับ อ่าเราก็ทำ damage ได้เลย โอเค จบนะครับ เรียบร้อย เป็นไงสำหรับด่านทาโร่วันนี้นะครับ ทาโร่สองนั่นเองนะครับ อืม ก็ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังกัน อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้กับ MaDeS สำหรับคลิปคลิปนี้นะ ติ้ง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 นะ ไว้ MaDeS จะนำคอนเทนต์ดีๆแนะนำอย่างนี้มาให้ทุกคนได้รับชมกันอีกในอนาคตแน่นอน ไว้รอดูคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไร นะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ทุกคน ไว้เจอกัน
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.